ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ www.newsouthpost.com สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน สรรเพชญ บุญญามณี ว่าที่ผู้สมัครสส.จังหวัดสงขลาเขต 1 พรรคประชาธิปัตย์มั่นใจเดินลงพื้นที่มา 1,000 กว่าวันคนรู้จักน่าจะสอบผ่าน
ออกมา8 ข้อนี่คิดว่าประชาชนรับได้ไหม
ผมคิดว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
ถ้าเราพูดเป็นความกว้างเลยนะครับ เป็นนโยบายที่จะสร้างรากฐานให้กับ
อืม
ประเทศ
ครับ
จะสร้างรากฐานให้กับลูกหลานของเราในอนาคต
อืม
นะครับ มันเป็นจิตวิญญาณมันเป็น DNA ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อืม
ที่ เปิดที่เผยออกมาที่เป็นนโยบายที่กลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าผ่านนโยบายสร้างคนสร้างเงินสร้างคนสร้างชาตินะครับ
อืม
ก็จะเป็นรากฐานให้กับประเทศในอนาคตข้างหน้านะครับ ส่วนในเนื้อหารายละเอียดของนโยบายนะครับ เราก็จะมีอีกหลาย ๆ นโยบายนะครับ ต้องรอทาง
อืม
พรรค ค่อยๆประกาศออกมา แล้วก็จะประกาศให้พี่น้องประชาชนคอยรับรู้รับทราบนะครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นโยบายที่พวกเราประกาศออกมา ผมคิดว่ามันอยู่บนพื้นฐานของความจริง
อืม
นะครับ มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้นะครับ มากที่สุดนะครับ เพราะว่า งบประมาณที่จะทำนโยบายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าต้องได้รับการ มอนิเตอร์หรือว่าต้องได้รับการกลั่นกรองนะครับ ต้องส่งไปให้กกต.ดูถึงที่แหล่งที่มาของ
อืม อืมอืม
งบประมาณต่างๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำเพื่อได้คะแนนเสียงหรือทำเพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนนิยมนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ประกาศออกมาต้องทำได้ด้วย และต้องทำได้จริงนะครับ ผม
วันนี้เราประเมินคู่แข่งที่จะลงในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างพรรคคู่แข่งเช่นว่า ภูมิใจไทยก็จะส่ง อดีตนายกเขารูปช้างไปลงหรือว่าพรรคอื่นๆพรรครวมไทยสร้างชาติต่างๆก็เฟ้นหาคนอยู่
ครับ
อืม
ก็ ทุกพรรค ผมคิดว่าทุกพรรค ก็มีความพยายามที่จะแย่งชิงพื้นที่กันนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองนะครับ
อืมอ่า อ่า
ก็ แต่ผมคิดว่านะครับในจังหวัดสงขลาเองนะครับ ก็ยังเป็น พื้นที่ฐานเสียงสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วก็รอบนี้เองผมคิดว่า
อืม
โดยภาพรวมเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ที่นั่งมากกว่าเดิมนะครับในพื้นที่เขตหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เขตหนึ่งจังหวัดสงขลานะครับซึ่งผมเองก็มีความมั่นใจและก็มีความพร้อมนะครับในการเข้าไปทำหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับส่วนแน่นอนครับการแข่งขันมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับสุดท้ายแล้วการแข่งขันมันจบด้วยการหย่อนบัตรลงคะแนน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกพรรคการเมืองพอมันเข้าช่วงหาเสียงช่วงลงหาเสียงก็ต่างพรรคต่างคนก็ต่างหาเสียงกันนะครับเพื่อคะแนนเสียงของตัวเองของพรรคนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้มีความกังวลนะครับว่า
อืมอืมอืม
พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย จะมาลงพื้นที่หรือว่าจะมาแย่งชิงคะแนนเสียงกันนะครับเพราะว่าผมเองก็เชื่อมั่นในฐานเสียงว่าสิ่งที่เราทำไปนะครับสิ่งที่เราได้ทำมาตลอดระยะเวลา 1,200 กว่าวันนะครับก็มีความมั่นใจและก็มีความพร้อมว่าจะสามารถที่จะนำชัยชนะมาสู่เขตหนึ่งได้ครับ
อืม อืมพ่อมีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนในทางการเมือง
ครับก็คุณพ่อแน่นอนครับคุณพ่อก็ช่วยชี้แนะนะครับในทางการเมืองช่วยแนะนำนะครับหลายสิ่งหลายอย่างบางทีเราอาจจะไม่ทราบเราอาจจะไม่รู้เราอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากเพียงพอนะครับก็ถามจากผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีอะไรท่านก็แนะนำนะครับแต่ว่าในการลงพื้นที่เองหรือว่าในการทำการเมืองเนี่ยท่านจะคอยดูอยู่ห่างๆซะมากกว่านะครับก็
อืม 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 อืม
จะเปิดโอกาสให้ผมและทีมงานเนี่ยได้เข้าไปทำพื้นที่ได้ทำงานสัมผัสพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม ก็เหมือนพ่อคอยเป็นลมใต้ปีกคอยช่วยอยู่ห่างๆ
ครับเมื่อมีปัญหาก็สามารถเข้าไปปรึกษาท่านนะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวหรือว่าได้เข้ามา
อืมอืม อืมอืม
สั่งว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าให้คำแนะนำว่าเมื่อมีใครมีปัญหายังไงก็เข้าไปหาท่านก็ให้คำแนะนำครับ
อืม อืมแต่เราก็มีทีมงานของเราเองในการลงพื้นที่มีคณะเตรียมการเตรียมอะไรต่าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับมีคณะทำงานมีผู้ติดตามแล้วก็มี
ๆอืม
คนที่คอยช่วยสนับสนุนอยู่ในพื้นที่ก็รวมๆกันหลายๆคนนะครับผู้ที่มีความรู้ความสามารถนำมารวมกันเป็นคณะทำงานก็ถึง
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็คิดว่ามีความมั่นใจแล้วก็มีความพร้อมนะครับหากเกิดการยุบสภาหรือเกิดการเลือกตั้ง
อืม อืม
ขึ้นนะครับในอีก 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าณวันนี้นะครับตัวผมเองและทีมงานนะครับพรรคประชาธิปัตย์เขต1สงขลามีความพร้อม 100% ครับ
อืมอืมลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่ของพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง
ทั้ง4 ปีเนี่ยผมลงพื้นที่เรียกว่า 100%
อืม
นะครับ 100% ของทั้งพื้นที่นะครับเพราะว่าลงไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชนเองทุกพื้นที่นะครับ
อืม
ในส่วนของการเลือกตั้งเองก็เมื่อจะมีการประกาศการรณรงค์หาเสียงอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับก็จะได้ลงไปสัมผัสลงไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนลงไปพูดคุยถึง
อืม
นโยบายนะครับในการความตั้งใจที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นตัวแทนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตหนึ่งก็คิดว่านะครับคงจะใช้เวลา ในช่วง 60 วัน
อืม
นะครับอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ถามว่ามีความพร้อมไหมนะวันนี้นะครับผมคิดว่าทีมงานและตัวผมเองมีความพร้อม 100% ครับที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งเขต
อืม
1 สงขลาครับ
ที่บอกว่าลงพื้นที่ตลอด4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ทำอะไรบ้าง
ครับ ในการลงพื้นที่ของผมในพื้นที่เขต 1 จังหวัดสงขลานะครับ
อืม
ใน 4 ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนนะครับในทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับ
อืม
2-3 ปี ที่ประเทศของเราเผชิญกับวิกฤตโควิดผมเองและก็ทีมงานนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขต 1 จังหวัดสงขลานะครับในการลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในสิ่งที่สามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำได้เลย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะครับวันที่เกิดล็อกดาวน์ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะครับก็ได้เกิดโครงการทำครัวสรรเพชญอาสาเกิดขึ้นนะครับ
อืมอ่า
ก็ ครัวนี้ก็จะทำอาหารปรุงสุกนะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองสงขลานะครับทำไปแล้วกว่า 200,000 กล่องนะครับ
อืม
250,000 กล่องนะครับโดยประมาณนะครับโครงการนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงวิกฤตโควิดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการ ไปซื้อพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่อำเภอระโนดนะครับที่ตำบลแดนสงวนนะครับ นำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเมืองนะครับเนื่องจาก
ในช่วงที่ฟักทองมีปัญหาเนี่ยนะ
ในช่วงที่ฟักทองในช่วงที่ฟักเขียว
อืม
ในช่วงที่พริกในช่วงที่แตงโม
อ่า
มีราคาค่อนข้างที่จะ ถูกนะครับเนื่องจากว่าความต้องการในตลาดเนี่ยลดน้อยลงนะครับเพราะว่าการบริโภคภายในเองก็ดีนะครับแล้วก็ในการส่งออกเราไม่สามารถที่จะส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับทำให้สินค้าเกษตรในบ้านเราณเวลานั้นนะครับได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับผมและทีมงานก็เลยคิดกันว่าจะทำอย่างไรเราจะได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับแล้วก็นำสินค้าเกษตรเหล่านั้นนะครับนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม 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 อืมอืม
ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสงขลานะครับก็ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือกันทั้งสองทางนะครับ
บรรเทาทุกข์ไปก่อนบรรเทาทุกข์ไปก่อนอืม
ณเวลานั้นครับบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องครับอย่างน้อยเป็นน้ำใจให้พี่น้องเล็กๆน้อยๆว่า
มีถุงยังชีพถุงอะไร
ครับถุงยางชีพเราก็แจกไป เยอะพอสมควรในช่วง
อ่า
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับให้แก่ผู้ติดเชื้อนะครับให้แก่ผู้กักตัว
อืม อืม
แล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาฆ่าเชื้อฟรีนะครับวิกฤตโควิดการทำแจกจ่ายหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์นะครับก็จะทำร่วมกับพี่น้องในพื้นที่ในชุมชนต่างๆนะครับก็จะได้มีส่วนร่วมกันทุกชุมชนนะครับที่ผ่านมานะครับ
อ่า อืม เท่าที่ลงในชุมชนเนี่ยกระแสเป็นยังไงบ้างอ่ะ
4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าผมเองด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
อืม
หลังจากที่ ผ่านการเลือกตั้งปี 2562 มานะครับ 4 ปีนี้ผมคิดว่า ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้เห็นการตอบรับ
อืม
กระแสจากพี่น้องประชาชนนะครับต้องเรียกว่า ผิดกับเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับมากมายนะครับเนื่องจากว่า
อืม
4 ปีนี้มันมีเวลาให้ผมได้ ทำงานนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องและเป็น
อืม
4 ปีที่เราผ่านเรื่องราวกันมามากมายนะครับ
อืม
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเห็นถึงความพยายามแล้วก็เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการทำงานในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยหนุนให้กับ ผมและก็ทีมงานนะครับในการ ที่จะลงอาสารับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
อืมก็ คือดีกว่าเมื่อการลงครั้งแรก
ครับ
ลงครั้งแรกคนยังรู้จักน้อย
ผมใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งด้วยหลายๆปัจจัยนะครับปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกเองนะครับณวันนั้นแต่ว่าวันนี้เรามีเวลาในการจัดทัพมีเวลาในการเตรียมตัวนะครับมีเวลาให้พี่น้องประชาชนได้สัมผัสได้เข้าใจถึงสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราคิดนะครับมีเวลาปรับจูนกันหลายๆสิ่งหลายอย่างมีเวลานำนโยบาย
อืม อืม
ทั้งตัวเองทั้งของพรรคเนี่ยครับนำไปบอกกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็มีเวลาในการที่จะอยู่กับพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเท่าที่สามารถที่จะทำได้นะครับ
อืม
ก็
อย่างนี้
ครับยัง 55ให้มัน